มาค่ะพี่น้องเรียกได้ว่าหนึ่งภาพล้านความหมายในฝั่งของทางด้านน้องวันใหม่อนันตยาได้มีการออกมาเคลื่อนไหวถึงมือหมานของพี่อุ๋งอิ๋งแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะหลายคนพากันบอกว่าวาสนาดีแห้งสำหรับน้องวันใหม่ได้หอดนอนกับพี่อุ๋งอิ๋งเนาะพี่น้องเนาะเอานี่แหละค่ะพี่น้องสำหรับในฝั่งของทางด้านน้องวันใหม่ก็ได้มีการออกมาเคลื่อนไหวในหน้า เฟซบุ๊ก ส่วนตัวของเจ้าของแบบนี้ น้องก็บอกว่าเอามือน้อยๆมาสะกิดหัวเราเบาๆแล้วบอกว่านอนๆนะพอบอกเสร็จก็เอามือค้างไว้ตรงหน้าผากและหลับไปเลยแฮชแท็กป้าอิงของอ้วนฝันดีค่ะทุกคนเป็นจังใดคะพี่น้องอันนี้คือโพสต์ของทางด้านน้องวันใหม่ก็เลยมีการเผยภาพค่ะพี่น้องเป็นภาพมือหมานของพี่อุ๋งอิงมือข้างซ้ายของอุ๋งอิงนี่ล่ะก็ได้มีการเอามาอ่าเอิ้นว่าสิว่าจังใดล่ะสะกิดหน้าผากของน้องวันใหม่เบาๆเนาะพี่น้องเนาะก็อ่าแน่นอนค่ะว่าทั้งคู่ก็ได้มีการนอนนอนนำกันนะคะหลายคนพากันบอกว่าวาสนาดีแห้งสำหรับน้องวันใหม่เนาะพี่น้องเนาะที่พี่อุ๋งอิงอ่านี่ละแบบรักและเอ็นดูขนาดนี้เนาะพี่น้องเนาะถือว่าเป็นบุญวาสนาของทางด้านน้องวันใหม่นะคะแบบถึงกับขนาดที่ว่าอ่านี่ละได้นอนกับพี่อุ๋งอิงผุนบ่แม่นธรรมดาเด้หลายคนว่าจังซั่นเนาะพี่น้องเนาะเอาเดี๋ยวสิพาหลายคนไปเบิ่งคลิปนี้กันจักหน่อยสักก่อนค่ะพี่น้องเป็นคลิปวิดีโอที่ แอดมินเบิ่งแล้วก็ยิ้มไปหัวเราะไปวันเถาะเนาะพี่น้องเนาะนะคะเดี๋ยวสิให้หลายคนไปเบิ่งกันจักหน่อยนะคะว่าคลิปอีหยังนะคะไปเบิ่งคลิปนี้กัน
ความจริงหนูหนูพูดไม่ได้เลยหนูเป็นคนไทยได้ ความเป็นจริงหนูพูดไม่ได้เลย
ปวดหัวได้ไหม
แม่หนูพูดไม่ได้มันตัวนิดเดียวเลย แม่ก็ไม่ใช่เขมร โอ้ แม่เป็นคนที่ไหนแม่ใช่เขมรนะ
เออ
เออ
สอบแบบพี่หมอนสอบละ
เป็นคนศรีสะเกษ
เออ
สเกตบอก
ใครบอกว่าผมเป็นคนเขมรเห็นไหม
เอามื้อนี้วันนี้ต้องขอบคุณแม่ที่เลี้ยงหมูกระทะมารู้ภาษาเขมร
เนียงออกุลแม่จรันจรันเด้อ
จรันจรัน
มวยเตเนียง เออ
เอ อ
ไม่เป็นไร
โอ้
แม
เออ
น
อุ้ยอยากก็สลัดเนี่ย
เออ เจริญเจริญเด้อนี่คือให้เจริญเจริญติที่ยัง
บ่แม่นจ้าหลายๆเด้อ
เอาว่าเจริญเจริญเด้อคันเป็นบ้านพ่อก็ว่าให้เจริญเจริญอยู่ดีมีแฮงไม่ใช่
บ้านพ่ออะไร
เอาไม้ด้วยซ่า
เอาไหม มันเป็นหยังดอกลาสนอก
ออกคุณ แม่
ออกคุณนี่คือขอบคุณ
แม่นจ้า
นั่นแหละค่ะพี่น้องเป็นจังใดนะคะก็เป็นภาพบรรยากาศการนั่งกินหมูกระทะโต้ลมหนาวค่ะพี่น้องในฝั่งของทางด้านแม่หน่อยแม่น้องอุ๋งอิงนะคะก็เป็นสภาพในการเลี้ยงหมูกระทะนะคะสำหรับทางด้านน้องวันใหม่เนาะพี่น้องเนาะนะคะก็อ่าอย่างที่เราพากันได้ติดตามน้องมานะคะเรียกได้ว่าเป็น สิว่าจั่งใดล่ะ เป็นเด็กน้อยอารมณ์ดีนะคะเป็นเด็กน้อยที่ผู้ใดอยู่นำแล้วก็มีแต่ความสุข มีแต่รอยยิ้ม มีแต่เสียงหัวเราะเนาะพี่น้องเนาะนะคะสำหรับบรรยากาศในการนั่งกินหมูกระทะค่ะพี่น้องกะนี่ล่ะอยู่ที่บ้านพี่อุ๋งอิ๋งนะคะก็มีแม่น้อยนะคะก็มีอ่าเสี่ยนนท์ เจ บี นี่แหละค่ะพี่น้องเนาะน้องวันใหม่ทางด้านพี่อุ๋งอิ๋งเนาะพี่น้องเนาะก็นั่งกินนำกันนะคะแล้ววันใหม่ก็คือเหมือนเป็นสิว่าจั่งใดล่ะ เหมือนเป็นอ่านักแสดงตลกประมาณนี้ของกลุ่มเนาะพี่น้องเนาะน้องก็สิมีคำเว้านะคะคำเว้าเฮ็ดให้หมู่ได้หัวได้ม่วนนะหลายคนก็นี่ล่ะอ่าพอนั่งกินหมูกระทะได้ฟังวันใหม่เว้าตลกไปนำหลายคนก็ว่าม่วนแรงหลายคนว่าจั่งซั้นเนาะพี่น้องเนาะโอ้ก็เป็นเป็นตาม่วนอีหลีเดะค่ะพี่น้องแบบกินโต้ลมหนาวจั่งซี้แหมเนาะพี่น้องเนาะอ้าวก็ตามนั้นแหละค่ะพี่น้องอย่างที่ได้ขึ้นคลิปให้หลายคนได้เบิ่งกันบางคนก็บอกว่าบรรยากาศแบบนี้นี่คือสิม่วนคักเนาะเนาะพี่น้องเนาะนะคะอ้าวนี่แหละค่ะพี่น้อง แล้วแอดมินยังได้ไปส่องเบิ่งใน Facebook ส่วนตัวของทางด้านน้องวันใหม่อนันตยาน้องก็ได้มีการออกมาเคลื่อนไหวแบบรัวๆเลยเนาะพี่น้องเนาะน้องโพสต์ว่าจั่งใดแน่ก่อนหน้านี้ในมื้อวานนี้ล่ะค่ะพี่น้องน้องก็ได้มีการออกมาเคลื่อนไหวนะคะว่า หงส์สง่างามในความสงบ มันไม่ต้องบินสูง ไม่ต้องคำราม แต่ทุกก้าวมีศักดิ์ศรี หงส์สอนให้เรารู้ว่าความงามที่แท้จริงไม่ได้มาจากเสียงดัง และการพยายามให้ใครยอมรับ แต่มาจากความมั่นคงในใจว่าเราเป็นใคร แม้ถูกเข้าใจผิด มันก็จะนิ่งและสงบ เพราะหงส์รู้ว่าไม่จำเป็นต้องอธิบายตัวเองให้ทุกคนฟัง ให้คนเห็นค่าจะมองออกเอง และคนที่ไม่เห็นต่อให้พูดแค่ไหนก็ไร้ประโยชน์ ความสงบคือเกราะที่ทรงพลังที่สุดของผู้มีวุฒิภาวะภายใน ความเงียบที่ปลอดภัย พันนะพี่น้องอันนี้คือโพสต์ของทางด้านน้องวันใหม่เนาะพี่น้องเนาะแอดมินเดย์เห็นแล้วก็เรียกได้ว่าเป็นสิว่าจังได๋ล่ะเด็กน้อยนะคะเด็กน้อยอายุแค่สิบสามปีนะคะแต่สำหรับความคิดความอ่านทุกสิ่งทุกอย่างก็คือเป็นผู้ใหญ่แรงเนาะพี่น้องเนาะนะคะเรื่องนี้นะคะพี่น้องน้องก็ได้มีการออกมาโพสต์อีกคือกันนะคะโพสต์อย่างต่อเนื่องวันเถาะน้องว่าจังใดน้องก็บอกว่ากำลังใจที่สำคัญที่สุดใหม่ได้โทรหาคุณย่าตอนนั่งพักนะคะเพราะฝนตกประโยคแรกที่ย่าพูดคือนะคะเป็นจังใดเมื่อยบ่กินข้าวยังวันใหม่เงียบน้ำตาไหลค่ะพี่น้องคุณย่าก็บอกว่าคิดฮอดบ้านบ่สู้เอาเด้อคันเลือกแล้วนะคะน้องใหม่ก็ตอบว่าย่า รอเนียงก่อนเด้อนะคะสิได้กลับไปหาแล้ว คุณย่าก็บอกว่ารอได้อยู่แต่อย่าโดนหลายเด้อนะคะมันสิบ่ท่าเด้ พันนะพี่น้อง นะคะและคุณย่าก็หัวเราะประโยคนี้คืออ่ามันยิ่งทำให้ใหม่คิดว่าเราต้องตั้งใจและทำหน้าที่ให้เต็มที่ เพราะคนข้างหลังยังรอเราอยู่ แต่ไม่รู้จะรอได้นานแค่ไหน ทุกครั้งที่โทรหาคนทางบ้าน ใหม่จะทำตัวร่าเริงเสมอ เพราะไม่อยากให้คนทางบ้านเป็นห่วง ในทุกครั้งจะไม่มีน้ำตาแม้แต่น้อย แต่รอบนี้น้ำตาไหล คิดคำพูดไม่ออกไม่รู้จะตอบย่าแบบไหนเลยค่ะ ตอนย่าถามว่าเหนื่อยไหม เป็นจังใดคะพี่น้องอันนี้คือโพสต์ของทางด้านน้องวันใหม่เนาะพี่น้องเนาะแอดมินกะว่างหันนี่ก็จะตันไปคือกันค่ะพี่น้องเนี่ยแค่ได้อ่านประโยคของทางด้านน้องวันใหม่เนาะพี่น้องเนาะก็สตันไปคือกันวันทอก็คือเข้าใจความรู้สึกของน้องเลยเนาะพี่น้องเนาะโอ้คันเป็นน้องนี่โอ้ก็ให้ต้องมีให้อย่างแน่นอนขนาดแอดมินก็แค่ได้อ่านประโยคส่ำนี้นี่ก็เกือบสตันไว้บ่อยู่คือกันเมื่อสักครู่เนาะพี่น้องเนาะอ้าวแล้วนี่แหละก็พี่น้องสำหรับน้องก็ยังได้มีการออกมาเคลื่อนไหวอย่างต่อเนื่อง นะคะน้องก็บอกว่า พ่อพ่อแม่ทุกคนคะเคยเชื่อเรื่องความเงียบที่ดังที่สุดไหมคะหนูเป็นเด็กอายุสิบสามถ้าเป็นเด็กคนอื่นคงยังเรียนแต่อ่าและยังใช้ชีวิตตามวัยรุ่นตามวัยเด็กอยู่ส่วนตัวใหม่เองเลือกที่จะออกมาใช้ชีวิตตามความฝันของตัวเองเพราะที่บ้านไม่ได้ร่ำไม่ได้รวยเหมือนใครๆเขาเลยเลือกออกมาแบ่งเบาภาระคนในครอบครัวซึ่งหนูคิดว่าอาชีพที่หนูทำไม่ได้ลำบากใครและไม่ได้เบียดเบียนใครหรือว่าร้ายให้ใครแต่ทำไมถึงพากันว่าอะไรร้ายๆต่างๆให้หนูโดยที่หนูยังไม่รู้เลยว่าหนูทำอะไรผิดบางทีหนูทำงานมาเหนื่อยๆต้องการพักผ่อนมากๆและต้องการกำลังใจแต่เวลาเปิดโทรศัพท์ขึ้นมาตอนไหนใจหนูอ่อนแอลงทุกทีโพสต์นี้หนูไม่อยากเรียกร้องความสนใจจากใครแต่หนูอยาก อ่าหนูแค่อยากให้ท่านได้รับรู้ว่าหนูไม่ได้มาเพื่ออยากจะดังหรือจะดีกว่าใครๆหนูมาเพื่อหาเงินเพราะอยากให้คนที่รออยู่ที่บ้านได้สบายในปัจจุบันนี้หนูยังไม่รู้เลยว่าพวกท่านจะอยู่ถึงวันที่หนูประสบความสำเร็จหรือเปล่าเพราะพวกท่านก็อายุมากกันแล้วแต่หนูก็ยังหวังว่าอยากให้พวกท่านแข็งแรงและอยู่กับหนูในวันที่หนูมีทุกอย่างตามที่พวกท่านอยากได้ แฮชแท็กความหวังของคนทางบ้านอันนี้คือโพสต์ของทางด้านน้องวันใหม่เนาะพี่น้องเนาะโอถือว่าเป็นโพสต์ที่เรียกได้ว่าทำเอา หลายคนมีน้ำตาไหลได้เนาะพี่น้องเนาะเอากระส่งกำลังใจให้สำหรับทางด้านน้องวันใหม่สู้ๆวันถอสำหรับพี่อุ๋งอิ๋งนะคะก็ค่อยเบิงค่อยเป็นกำลังใจนะคะค่อยอยู่เคียงข้างแบบนี้ล่ะเนาะพี่น้องเนาะอุ๋งอิ๋งดันเองคนนี้นี่ค่ะก็สุดยอดอีหลีนะคะเอาเนี่ยแหละค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะก็บายสวัสดีค่ะ